สวัสดีผู้ฟังทุกท่าน จาก อี พี ก่อนหน้านี้ ได้กล่าวถึงอิทธิพลของรามเกียรติ์กับการกำเนิดกรุงศรีอยุธยา หน้าเมืองและภูมินามไปแล้ว และสังเกตได้ว่าสิ่งที่มักจะเอ่ยถึงบ่อยครั้ง คือเรื่องของพระนามของกษัตริย์กรุงศรีอยุธยา ที่มีความหมายถึงพระราม อันเป็นการสะท้อนสถานภาพของกษัตริย์ว่าทรงเป็นพระราม ใน อี พี นี้จึงมุ่งไปที่อิทธิพลของรามเกียรติ์ที่มีต่อกษัตริย์กรุงศรีอยุธยา กษัตริย์กรุงศรีอยุธยามีสถานภาพเป็นพระราม เพราะกรุงศรีอยุธยาก็คือกรุงอโยธยา อันเป็นเมืองของพระราม นอกจากกรุงศรีอยุธยาจะมาจากชื่อเมืองของพระรามในรามเกียรติ์แล้ว พระนามของกษัตริย์กรุงศรีอยุธยาก็มีความหมายว่าพระราม เช่น สมเด็จพระรามาธิบดี หรือสมเด็จพระเจ้าอู่ทอง สมเด็จพระราเมศวร และสมเด็จพระรามราชา สังเกตว่ากษัตริย์อยุธยาราชวงศ์อู่ทองทั้งสามพระองค์ มีพระนามที่มีความหมายถึงพระราม ส่วนราชวงศ์อื่น ได้แก่กษัตริย์กรุงศรีอยุธยาราชวงศ์สุพรรณภูมิ คือสมเด็จพระรามาธิบดีที่สอง หรือสมเด็จพระเชษฐาธิราช และกษัตริย์กรุงศรีอยุธยาราชวงศ์ปราสาททอง คือสมเด็จพระรามาธิบดีที่สาม หรือสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ส่วนกษัตริย์กรุงศรีอยุธยาที่มีพระนามมาจากตัวละครในรามเกียรติ์ที่ไม่ใช่พระราม ได้แก่กษัตริย์กรุงศรีอยุธยาราชวงศ์พระร่วง คือสมเด็จพระเอกาทศรส พระนามนี้ธรรมธาราได้เสนอว่า ถ้าทศรสมีได้ เอกาทศรสก็น่าจะมีได้เช่นกัน โดยมุ่งให้มีความหมายว่า เป็นผู้มีพลังอำนาจสูงกว่าทศรส โดยทศรสมีความหมายว่า รถสิบคัน เอก หรือเอกา แปลว่าหนึ่ง เอกาทศรสจึงมีความหมายว่า รถสิบเอ็ดคัน ด้วยมีรถจำนวนมากกว่า ทศรสจึงเป็นผู้ที่มีพลังอำนาจสูงกว่าท้าวทศรสนั่นเอง นอกจากนี้กรมพระยาดำรงราชานุภาพได้เสนอเรื่องพระนามของกษัตริย์กรุงศรีอยุธยาไว้ในพระนิพนธ์เรื่อง อธิบายพระนามพระเจ้าแผ่นดินครั้งกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี ได้กล่าวถึงพระนามของกษัตริย์กรุงศรีอยุธยาที่เกี่ยวข้องกับรามเกียรติ์ดังนี้ ปรากฏพระนามของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถในบานแผนกฎหมายตั้งครั้งแผ่นดินในรัชสมัยของพระองค์ว่า สมเด็จพระรามาธิบดีศรีบรมไตรโลกนาถ ปรากฏพระนามของสมเด็จพระมหาจักรพรรดิในกฎหมายลักษณะกบฏศึกสองพระนามด้วยกัน คือ สมเด็จบรมมหาจักรพรรดิรามาธิบดี และสมเด็จบรมมหาจักรพรรดิสอนรามาธิบดี ปรากฏพระนามของสมเด็จพระรามาธิบดีที่สองหรือสมเด็จพระเชษฐาธิราช ในกฎหมายลักษณะรับฟ้อง ว่าสมเด็จมหาจักรพรรดิราช ราเมศวรบรมนาถบรมบพิตร ปรากฏพระนามของสมเด็จพระชัยราชา ในกฎหมายลักษณะพิสูจน์ในรัชสมัยของพระองค์ว่า สมเด็จพระรามาธิบดีศรีสินธร บรมจักรพรรดิสอน บวรธรรมิกมหาราชาธิราช ปรากฏพระนามของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศในกฎหมายลักษณะท่าสองพระนามด้วยกันคือ สมเด็จพระรามาธิบดินทรนรินทร์บรมมหาจักรพรรดิ ราเมศวรราชาธิราชเดโชชัย พรหมเทพาดิเทพะ ตรีภูวนาธิเบศร บรมบพิตร กับสมเด็จพระรามาธิบดีศรีบรมมหาจักรพรรดิราชเดโชชัย พรหมเทพาดิเทพะ ตรีภูวนาธิเบศร บรมบพิตร และในกฎหมายมูลคดีวิวาทอีกหนึ่งพระนาม คือ สมเด็จพระรามาธิบดีศรีสุธรรมราช บรมจักรพรรดิสวนบรมบพิตร กรมพระยาดำรงราชานุภาพได้กล่าวถึงพระนามของกษัตริย์กรุงศรีอยุธยาที่ปรากฏในพระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขา จึงขอยกพระนามของกษัตริย์กรุงศรีอยุธยาที่มีความเกี่ยวข้องกับพระรามมาดังนี้ พระนามของสมเด็จพระมหาธรรมราชาคือ สมเด็จพระสรรเพชญวงศ์กุรุสุริโยดม บรมมหาธรรมราชาธิราช ราเม ปวเรศธรรมิกราชเดโชชัย พรหมเทพาดิเทพะนฤบิดิน ภูมินทรเทพสมมุติราช บรมบพิตร
พระนามของสมเด็จพระเอกาทศรส คือพระศรีสรรเพชญ สมเด็จบรมราชาธิราชรามาธิบดี ศรีสินโทระบรมมหาจักรพรรดิสวรรยราชาธิบดินทร์ ธรณินทนาธิราช รัตนอากาศภาสกรวงศ์ องค์ปรมาธิเบศร ตรีภูวเนศนาถนายก ดิโลกรัตนราชชาติอาชาวไสย สมุทไทยตโรมนสกลจักรวาราธิเบน สุริเยนทราธิบดินทร์ หริหรินทราธาดาธิบดี ศรีวิบูลย์คุณรุจิต ฤทธิราเมศวรธรรมิกราชเดโชชัย พรหมเทพปาดิเทพตรีภูวนาธิเบศร โลกเชษฐ์วิสุทธิคตามกุฎเทศมหาพุทธังกูล บรมบพิตร
พระนามของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช คือ สมเด็จพระบรมราชาธิราชธิบดี ศรีสรรเพชญ บรมมหาจักรพันธ์ สวนราชาธิราชราเมศวร ธรรมธราธิบดี ศรีสริติรักษ์สังหาร จักรวาลาธิเบน สุริเยนทราธิบดินทร หริหรินทราธาดาธิบดี ศรีวิบูลย์คุณคณิต จิตตรุจีตรีภูวนาทิต ฤทธิพรหมเทพาดิเทปดิน ภูมินทราธิราช รัตนอากาศมนุวงศ์ เอกาทศรุต วิสุทธิยโสดม บรมอาชวาทยาไสย สมุทัยดโรมน อนันตคุณวิบุญยสุนทร บวรธรรมิกราชเดโชชัย ไตรโลกนาถบดินทร์ บรินทราธิราชชาติพิชิต ทิฏฐพลยานสมันตมหันตวิภาราริธิวิชัย ไอสวนรยาธิบัติ ขัตติยวงศ์ องค์ปรมาธิบดี ตรีทุวนาธิเบศร โลกเชษฐ์วิสุทธะ มกุฎรัตนโมลี ศรีปทุมสุริยวงศ์ องค์สรรเพชรพุทธางกูล บรมบพิตร ในคำให้การชาวกรุงเก่ายังระบุว่าพระนามเดิมของสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง คือ รามาธิเบศร แต่ได้เปลี่ยนพระนาม เพราะทรงฝันว่ามีปราสาททองฝังอยู่ในจอมปลวก ที่พระองค์เคยนั่งเล่นว่าราชการในครั้งยังทรงพระเยาว์ เมื่อพระองค์มีรับสั่งให้ราชบุรุษไปขุด ก็พบว่ามีปราสาททองอยู่ในจอมปลวกจริง จึงได้นำปราสาททองนั้นมาประดิษฐานไว้ที่หอพระ แสดงให้เห็นว่า พระนามของกษัตริย์กรุงศรีอยุธยาทั้ง สิบสอง พระองค์ ได้รับอิทธิพลมาจากสองตัวละครในรามเกียรติ์ ได้แก่ พระรามกับท้าวทศรถ ดังในพระนามของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ที่ปรากฏในพระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขา ที่มีคำว่า เอกาทศรุต ซึ่งหมายถึงรถ สิบเอ็ด คัน ได้อธิบายไว้ในพระนามของสมเด็จพระเอกาทศรถแล้ว ธรรมธราได้คาดไว้ว่า พระนามนี้รับอิทธิพลมาจากนามของท้าวทศรถในรามเกียรติ์ ไม่ทราบแน่ชัดว่าเหตุใดอิทธิพลนี้จึงไม่ปรากฏในพระนามของกษัตริย์กรุงศรีอยุธยาทุกพระองค์ อาจสะท้อนให้เห็นค่านิยมที่มีต่อรามเกียรติ์ เพราะพระนามของกษัตริย์กรุงศรีอยุธยาบางพระองค์ กลับสะท้อนความเป็นพุทธศาสนา เช่นพระนามของสมเด็จพระเอกทัตที่ปรากฏในพระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขาว่า สมเด็จพระบรมราชามหาอดิศรบวร สุจริตทศพิธธรรมธเรศ โลกเชษนายกอุดม บรมนาถบพิตร พระนามนี้สะท้อนความเป็นผู้มีทศพิธราชธรรม ทศพิธธรรมธเรศ อันเป็นธรรมะของพระราชา และมีพระนามของพระพุทธเจ้าที่ปรากฏในพระนามเช่น โลกเชษ ซึ่งแปลว่าผู้เลิศที่สุดในโลก เป็นต้น